สวัสดีครับ แอดทวี ศรีมูล อุปกรณ์อยู่ตรงหน้า แล้วก็ไม้อยู่ตรงหน้านี่นะครับ มีความหมายต่อคลิปนี้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมหรือว่า FC เพื่อนๆ นะครับ แอดจะเล่าก่อนที่จะเข้าเรื่อง แอดจะเล่าความเป็นมาก่อนนะครับ ความเป็นมาก็คือเมื่อปีก่อนนะครับ แอดคิดหนักนะครับ เกี่ยวกับจะซื้อเลื่อยนะครับ เพราะว่าคิดไปคิดมานะครับ คิดหลายๆ อย่างนะครับว่าถ้าเฮาซื้อเลื่อยนะครับ ไปแล้วนะครับ เฮาจะซื้อแบบใดจั่งซี้นะครับ แล้วมันสิยุ่งยากบ่ เฮาสิใช้เป็นบ่ หรือว่ามันสิมีปัญหาต่างๆ ตามมาหลายอย่างบ่จั่งซี้นะครับ แล้วทีนี้แอดก็คิดทบทวนนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับ เลื่อยตัวนี้นะครับ คิดว่ามันจะจบนะครับ แต่ว่าโดยความที่ว่ามันบ่จบนะครับ บ่แม่นว่าคนเฮาบ่แม่นมีใจคิดว่าบ่มีเมืองพอจั่งซี้ มันบ่แม่นนะครับ แต่อุปกรณ์บางอย่างนะครับ มันจะมีปัญหาของมันทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีข้อดี แล้วก็ข้อเสียนะครับ อย่างเช่นนะครับ แอดยกตัวอย่าง ตัวนี้นะครับ แอดจะพูดถึงข้อเสียของเขานะครับ ก็คือข้อเสียของเขาอันดับหนึ่งก็คือเสียงดังนะครับ เสียงดัง เลื่อยตัวนี้เฮาจะมาตัดในชุมชนบ่อยๆ บ่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดเสียงดังแล้วก็รบกวน แล้วก็จะเกิดปัญหาตามมานะครับ แล้วทีนี้แอดก็เลยมีความคิดว่า หาเลื่อยตัวใดที่ว่ามันตัดแบบนี้ได้นะครับ ก็คิดไปถึงเลื่อยไฟฟ้านะครับ ใช้ไฟฟ้า นั่นแหละครับ แอดก็เลยคิดว่า ถ้ามีตัวนี้ เฮาก็อยากได้ตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้เลื่อยไฟฟ้า เขาก็มีข้อเสียอีกนะครับ แล้วเขาก็มีข้อดีอีก เลื่อยไฟฟ้าเขามีข้อดีคือเสียงเขาจะบ่แฮงคือตัวนี้นะครับ เขาจะตัดในที่ชุมชนพอตัดได้นะครับ ตัดได้ แต่เขามีข้อเสียอีกนะครับ เลื่อยไฟฟ้านะครับ เขาไปไกลบ่ได้ ไปบนเขา ไปสถานที่ต่างๆ ที่ว่าบ่มีไฟฟ้าได้ พกพาไปสถานที่ต่างๆ บ่ได้ อันนั้นคือข้อเสีย แต่ตัวนี้เขาไปได้เบิดนะครับ อันนี้ข้อเปรียบเทียบ แล้วทีนี้แอดก็เลยมาบอกว่า อยากได้นู่นอยากได้นี่นะครับ แล้วทีนี้ การที่ว่าเฮาตัดไม้นะครับ เฮาจำเป็นต้องมีอุปกรณ์นะครับ แอดได้เอาอุปกรณ์มาให้เบิ่งหลายอย่าง สมัยก่อนโบราณเฮา การตัดไม้เผาถ่านนะครับ ก็ต้องใช้เลื่อยนะครับ ก็จะมีเลื่อยสองคนจับนะครับ แต่ปัจจุบันก็บ่ค่อยเห็นนะครับ แต่จะเห็นก็คือแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ที่ใช้กันอยู่นะครับ และที่นี่ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ที่จำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่าเฮาต้องเลื่อยไม้เล็กๆ ขนาดนี้ ถ้าเฮาไปใช้ขนาดนี้มันก็คงเกินความจำเป็นนะครับ อันนี้ก็ยังมีประโยชน์นะครับ ก็เลื่อยได้นะครับ หรือว่าตัวนี้นะครับ ถ้าเฮาจะมาใช้กับตัวนี้บ่ได้อีก เพราะว่าเขาแพ้กันนะครับ เขามีปัญหากัน เฮาก็ต้องใช้เลื่อยพวกนี้ตัดนะครับ หรือว่าแบบนี้ตัดนะครับ เขาก็ต้องพึ่งพา แล้วก็ที่นี่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ เฮาก็ต้องใช้มีดนะครับ สมัยอดีตเฮาบ่มีเลื่อยบ่มีหยัง บางทีเฮาใช้มีด มีดอิโต้ของเฮานี่ฟันนะครับ ฟันไม้เฮาก็เผาถ่านได้นะครับ แต่ปัจจุบันความเจริญก้าวหน้า ความรวดเร็วมันมาถึง เฮาก็ต้องรีบเร่งจั่งซี้นะครับ เว้าต่อมาอีกเรื่องนะก็คือ ไม้ใหญ่นะครับ และปัญหานะครับ พวกอันนี้ก็ตัดไม้ใหญ่บ่ได้ อันนี้คือข้อเสียเขา อันนี้คือข้อดี คือเขาตัดไม้ใหญ่ได้แบบนี้นะครับ ก็เปรียบเทียบกันไปแต่ละอย่างนะครับ เขามีความจำเป็นเบิด แล้วก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป แอดถึงบอกมาคุยเรื่องคลิปนี้ว่าการตัดสินใจซื้ออุปกรณ์ต่างๆ นะครับ ให้ตัดสินใจอย่างหนักแน่นะครับ แต่ว่ามันบ่จบนะครับ มันก็บ่จบอีกหรอกนะครับ นี่แอดอยากได้เลื่อยอีกอย่างหนึ่ง สองอย่างนะครับ คือวงเดือนกับเลื่อยไฟฟ้านะครับ ที่ใช้ไฟฟ้า แล้วก็คิดอยากได้แบบแบตเตอรี่อีกนะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นว่าเฮาบ่พอจักอย่างนะครับ แต่ว่ามันมีความจำเป็น เป็นเซต เป็นเซต เป็นเซตไปจั่งซี้นะครับ คือถ้าเฮาพร้อมทางการเงิน หรือว่าเฮาพร้อมที่จะซื้อ มันมีประโยชน์ แล้วก็มีข้อดีเบิดนะครับ แล้วก็มีข้อเสียแตกต่างกันไปการใช้งานนะครับ แอดก็เลยมาพูดถึงว่า ถ้าเกิด FC จะตัดสินใจซื้ออุปกรณ์การตัดไม้นะครับ ก็แอดก็ได้มาเว้าว่า ข้อมูลต่างๆ ให้ข้อมูลเป็นแบบนู่นนี่นั่นแบบนี้นะครับ ก็จะได้คิดกันว่า เฮาสมควรวางแผนจั่งใดที่จะซื้อนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงสิมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ได้แง่คิดนะครับ เกี่ยวกับที่ว่าแอดมาพูดมาคุยกันเรื่องอุปกรณ์นะครับ ว่ามันมีประโยชน์แบบใด มีข้อเสียแบบใด มีข้อดีแบบใดนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ